ทำไมถึงไม่อยากไปครับนี้
ก็มันเมื่อยขา เย้ ดีใจจังเลยไม่ต้องไปงานวัดแล้ว ดีใจจังเลย
ตัวเองพลาดของดีแล้ว เพราะว่างานดอนเจดีปีนี้มีลักกาหมี่คลุกไก่ฉีกมาขายปีแรกด้วย ใช่แล้วครับลักกาหมี่คลุกไก่ฉีกมาอยู่ที่งานดอนเจดีแล้วนะ มาปีแรกด้วย เป็นร้านดังใน TikTok ไปที่ไหนแถวเขาก็ยาวตลอด บอกเลยว่ารสชาติถึงใจจากสูตรคุณยาย มีเส้นรสหม่าล่าที่คลุกน้ำกระเทียมเจียว บวกกับซอสสูตรเข้มข้นเฉพาะทางของร้าน มาพร้อมกับไก่ฉีกกระเทียมเจียว ตามด้วยน้ำพริกหมูกระจก ใครชอบเผ็ดๆหน่อยแนะนำเติมพริกเผาผัดน้ำมันลงไปอีกได้เลย และที่เด็ดของทางร้านเลยก็คือ มีมะนาวสดพร้อมกับผักชีให้ด้วย กล่องนี้ หกสิบ บาทนะ แล้วก็ยังมีสูตร original ด้วยเหมาะสำหรับเด็กหรือว่าคนที่ไม่ชอบกินเผ็ดนั่นเอง กล่องนี้ ห้าสิบ บาท
เดี๋ยวรีบกลับบ้านก่อน เอ้าลูกค้าลืม ขอบคุณครับ เอ้าพี่ลืมไหม
งานอนุสรณ์ดอนเจดีปี สองห้าหกแปด เริ่มแล้ว ตั้งแต่วันที่ สิบแปด มกราคมถึง หนึ่ง กุมภาพันธ์ รีบมากันเยอะๆ